มาบ้านปุ๋ย ดังไฟแกงปลาก่อนพี่น้อง กินข้าวไงมากินข้าวไงน้ำกันเด้อจ้า ไฟก็ ทานกับไฟไหม้เถียงนี่แหละพี่น้อง ไฟไหม้เถียง ไหม้ ไหม้จนเป็นขี้ทาน เก็บม้วนนี่แหละดัง ขี้ทานไฟไหม้เถียงเป็นทานก็ใส่ดังไฟต่อ อืม เดี๋ยวไป หาหม้อมาแกงปลาก่อน แกงปลาคอ ปลาคอจ้ะพี่น้อง ได้แล้วตอนปลาคอจ้ะพี่น้อง ลูกหัวรุ้นนี่ถือกว่าพี่ อืม โอ้ย เพิ่นคุยว่าไปใส่กะหกอีหก ปลูกของเต็มคูหม่องแล้วว่า หัวทิ้งไข่ร่นขึ้นแดง อันว่าแต่น้ำน้ำโบกขอกระเสียบต่อ ฮะ เออเพิ่นใส่น่ะได้หยังบ้างแดงๆนั่นแหละ แกงปลาจะพี่น้องกินข้าวงายเที่ยงนะคะเพิ่นมาบานปุ๋ยบานขี้ไก่ให้ จะได้จะเฮ็ดมากินให้เพิ่นกิน นี่จ้าปลา แกงปลา นี่น้ำ ว่าสิใส่มดแดงมดแดงบืดพี่น้องแต่ว่ายายม่วนกินบ่ได้ก็เลยบ่ใส่ ปรุงเครื่องก้อนยังสิไปตั้งไฟ ปลาร้า ปลาร้าก็ใส่เป็นแก่น มันจังขวมบ่เฮีย เอาไว้นะ อยากย้ำใดก็กินโลด ไปตั้งไฟบ้าน แกงหม้อน้อยบ่ได้เอาหม้อใหญ่มาพี่น้อง เนื้อข้าวเดือดเดี๋ยวมันจังสิเอาปลามาใส่มากินน้ำกันเด้อค่ะพี่น้อง กินข้าวไงกินข้าวปลาจ้า กินข้าวปลาน้ำกัน ห้างจ้ะพี่น้องมันหัก จักลูกชายเป็นเหตุย่างหักเบิด เหลือแต่พอได้ขูดบักฮง เหลือแต่แขวตัวขูดบักฮง ถ้าใส่มดแดงคือสิแซ่บพี่น้อง ใส่ลงไปเลย ใส่ต้มส้มบะขามจ้ะพี่น้อง ต้มส้มบะขาม ผักก็บ่ได้มาพี่น้องผักอยู่บ้านบ่อึดบ่อยากบ่มาใส่ ว่ากันได้หมูแดงหางไข่ๆเนาะ เอามาเท ลงจากบาทโอ้ยยายมอนอยากกินได้เด้ หมูแดงหางโอนต้นอยู่พี่น้อง บ่ได้ไปแย่เบิ่งว่าไข่ได้บ่ <coughs> โอ้ยแซ่บ <coughs> ซ้ำนี่ก็แซ่บแล้ว อืมตอนปลา แกงใส่บักขามนี่ล่ะบักเขือเทศแน่ แซ่บแล้วพี่น้องแซ่บแล้วมากินข้าวงายก็ยายม้วนนะคะ สุกแล้วเดี๋ยวยายม้วนจะปรุงเด้อพี่น้อง สุดยอดสุดยอด <coughs> สดแล้วก็สมัครแลน แลนข่าวหูคอ ไปจ้าพี่น้องกินข้าวเด้อ อืม เสร็จแล้ว